พ่อค้าเครื่องแก้วเจียระไนมองดูดวงอาทิตย์ขึ้นและรู้สึกเศร้าใจเหมือนทุกเช้า เขาอยู่ที่เดิมมาเกือบสามสิบปีแล้ว ณ ร้านริมถนนบนยอดเนินที่นานๆถึงจะมีลูกค้าผ่านมาสักคน ตอนนี้สายไปแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะทั้งหมดที่เขาได้เรียนรู้ในชีวิตคือการซื้อขายเครื่องแก้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนมากมายรู้จักร้านของเขา ไม่ว่าพ่อค้าอาหรับ นักธรณีวิทยาฝรั่งเศสและอังกฤษ หรือทหารเยอรมันผู้มาพร้อมเงินในกระเป๋าเสมอ สมัยก่อนการขายเครื่องแก้วเป็นการผจญภัยอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง และเขาคิดว่าเป็นวิธีที่ตนจะร่ำรวย และมีสาวๆสวยๆคอยเคียงข้างในยามชราได้ แต่เมื่อวันเวลาล่วงเลยไปบ้านเมืองก็เปลี่ยนไป ชเวตาซึ่งเป็นเมืองติดติดกันเจริญกว่าแทนเจีย ทิศทางการค้าย่อมแปรเปลี่ยนบรรดาร้านข้างเคียงต่างพากันย้ายไปอยู่ที่อื่น คงเหลือเพียงสองสามร้านบนเนินนั้น ไม่มีใครเดินขึ้นถนนที่ค่อนข้างชันมาเพื่อร้านไม่กี่ร้าน แต่พ่อค้าเครื่องแก้วไม่มีทางเลือก เขามีชีวิตกับการซื้อขายแก้วมาสามสิบปี และตอนนี้สายเกินไปเสียแล้วที่จะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพ ตลอดเช้าวันนั้นเขามองดูความเคลื่อนไหวเล็กน้อยบนท้องถนน เขาทำเช่นนี้มาหลายปีจนกระทั่งรู้ตารางเวลาของแต่ละคนแล้ว แต่ไม่กี่นาทีก่อนเวลาอาหารกลางวัน เด็กหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งเดินมาหยุดอยู่ที่หน้ากระจกร้าน เขาแต่งกายธรรมดา แต่สายตาแหลมคมของพ่อค้าบอกได้ว่า เด็กหนุ่มคนนั้นไม่มีเงินซื้อของ กระนั้นพ่อค้าก็ตัดสินใจเลื่อนเวลากินอาหารออกไป สักหน่อยจนกว่าเด็กหนุ่มจะจากไป ทางเข้ามีป้ายแขวนว่าคนขายพูดได้หลายภาษา เด็กหนุ่มเห็นชายคนหนึ่งปรากฏกายอยู่หลังเคาน์เตอร์ ผมทำความสะอาดแก้วพวกนี้ให้ได้หากคุณต้องการ เด็กหนุ่มบอก อย่างที่เห็นอยู่คงไม่มีลูกค้าคนไหนอยากซื้อ ชายเจ้าของร้านมองโดยไม่พูดอะไร เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน คุณเลี้ยงอาหารผมหนึ่งมื้อ ชายคนนั้นยังคงเงียบ เด็กหนุ่มรู้สึกว่าเขาต้องตัดสินใจ ในถุงย่ามมีเสื้อคลุมอยู่ตัวหนึ่งและเขาไม่ต้องใช้มันอีกในทะเลทราย เขานำเสื้อคลุมออกมาแล้วลงมือเช็ดแก้ว เขาทำความสะอาดแก้วทุกใบตรงหน้าต่างในเวลาครึ่งชั่วโมง ระหว่างนั้นมีลูกค้าเข้ามาในร้านสองคนและซื้อแก้วของพ่อค้าไปสองสามใบ เมื่อทำความสะอาดเสร็จเขาจึงขออาหารกิน เราไปกินอาหารกันเถอะพ่อค้าเครื่องแก้วบอก เขาแขวนป้ายปิดร้านไว้ที่ประตูแล้วทั้งคู่ก็เดินไปยังร้านเล็กๆใกล้ๆ เมื่อนั่งลงตรงโต๊ะตัวเดียวที่มีอยู่ในร้าน พ่อค้าเครื่องแก้วหัวเราะ เธอไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดอะไรเลยเขากล่าว คัมภีร์อัลกุรอานกำหนดให้เรามอบอาหารแก่ผู้ที่หิวโหยอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณถึงปล่อยให้ผมทำล่ะครับ เด็กหนุ่มถาม เพราะแก้วพวกนั้นสกปรก แล้วทั้งฉันและเธอ เราต่างก็ต้องล้างความคิดด้านลบออกไปจากหัวด้วย เมื่อกินอาหารเสร็จ ชายเจ้าของร้านหันมาพูดกับเด็กหนุ่ม ฉันอยากให้เธอทำงานที่ร้านของฉัน วันนี้มีลูกค้าเข้ามาสองคนตอนที่เธอกำลังเช็ดแก้ว นี่เป็นสัญญาณที่ดี คนพูดเรื่องสัญญาณกันบ่อยเหลือเกิน เด็กหนุ่มเลี้ยงแกะคิด แต่ไม่รู้ว่าตนเองกำลังพูดอะไร เหมือนฉันไม่รู้ว่าตัวเองพูดกับแกะด้วยภาษาที่ปราศจากคำพูดมาหลายปี เธออยากทำงานให้ฉันไหม พ่อค้าถามย้ำ วันนี้ทั้งวันผมทำงานให้คุณได้ เด็กหนุ่มตอบ ผมจะเช็ดแก้วทุกใบในร้านจนเช้าตรู่ ผมต้องการเงินเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับเดินทางไปอียิปต์พรุ่งนี้ พ่อค้าหัวเราะอีกครั้ง ต่อให้เธอเช็ดแก้วตลอดทั้งปี และได้รับค่าตอบแทนอย่างงามจากแก้วที่ขายได้แต่ละใบ เธอก็ยังต้องหยิบยืมเงินคนอื่นเพื่อไปอียิปต์อยู่ดี มีทะเลทรายกว้างใหญ่หลายพันกิโลเมตรคั่นอยู่ระหว่างแทนเจียกับพีระมิด ความเงียบงันเกิดขึ้น ราวกับเมืองทั้งเมืองหลับไหล ไม่มีเสียงจากตลาด ไม่มีการถกเถียงของพ่อค้าแม่ค้า ไม่มีนักบวชขึ้นไปบนหอคอยแล้วร้องเพลงสวด ไม่มีดาบสวยๆกับด้ามฝังหินมีค่า ไม่มีความหวังและการผจญภัย ไม่มีกษัตริย์ชราหรือชะตาชีวิต ไม่มีขุมทรัพย์และไม่มีพีระมิด ราวกับโลกทั้งโลกเงียบสงัด เพราะจิตวิญญาณของเด็กหนุ่มตกอยู่ในความเงียบ ไม่มีกระทั่งความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานหรือความผิดหวัง มีเพียงสายตาว่างเปล่าที่ผ่านมองผ่านประตูบานเล็กของร้าน และความปรารถนาแรงกล้าที่จะตายไปเสียเพื่อให้ทุกสิ่งจบสิ้นตลอดไปในนาทีนั้น พ่อค้าเครื่องแก้วมองดูเด็กหนุ่มด้วยความประหลาดใจ ประหนึ่งความเบิกบานที่เขาเห็นในเช้าวันนั้นมลายหายไปอย่างฉับพลัน ฉันมอบเงินให้เพื่อเธอเพื่อกลับบ้านของเธอได้พ่อหนุ่ม พ่อค้าเครื่องแก้วเอ่ย เด็กหนุ่มยังคงนิ่งเงียบ เขาลุกขึ้น จับเสื้อผ้าให้เข้าที่แล้วคว้าถุงย่ามของเขาขึ้นมา ผมจะทำงานให้คุณ เขาบอก และหลังจากเงียบไปนานอีกครั้งเขาก็พูดต่อว่า ผมต้องการเงินสำหรับซื้อแกะสักหน่อย